โอเคครับ สวัสดีครับ มาต่อที่ข้อ สามสิบแปด กับ Kumron Physics Education นะครับ ใน อี พี ที่ หก นะครับ อี พี ที่ หก นี้เป็นข้อ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ จะเป็น อี พี ละสามข้อนะครับ ข้อนี้เป็นแนวข้อสอบของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ดูข้อ สามสิบแปด นะครับ วางเครื่องมือวัดระดับเสียงเข้ม ห่างจากลำโพง สิบ เมตรครับ พบว่าเสียงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เดซิเบล กำลังเสียงจะเท่ากับกี่วัตต์ หมายความว่ามันถามหากำลังเสียงก็คือถามหาตัว P ครับ power ตัว P เท่ากับเท่าไหร่เมื่อรัศมีจากตำแหน่งลำโพงมายังเครื่องวัด สิบ เมตรครับ สิบ เมตร ถามหาว่า P จะเท่ากับเท่าไหร่ โดยให้ระดับเสียงมา หนึ่งร้อย เดซิเบล ก็คือให้ตัวบีต้ามา หนึ่งร้อย เดซิเบล นี่คือสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมา ประเด็นก็คือเราก็ต้องมองไปที่ว่าทำยังไงถึงจะได้ P ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จากสมการครับ จากสมการ I เท่ากับ P ส่วน A ดังนั้น P เท่ากับ I คูณ A ประเด็นก็คือเรารู้แล้วว่า A เนี่ยเป็นพื้นที่ทรงกลม A ก็จะสามารถหาได้จาก สี่ พาย r กำลังสอง ประเด็นคือเรารู้แล้วว่า r กำลังสองมันคือ สิบกำลังสองใช่ไหมครับ สิบกำลังสอง ทีนี้ตัวที่เรายังไม่รู้ก็คือ I ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา I จากอีกสมการหนึ่งของระดับเสียงกัน เราจะไปหา I ครับ สมการของระดับเสียงเพื่อหาค่า I เราเคยผ่านมาแล้วในข้อที่ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็บีต้าครับเท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วน สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง ทีนี้บีต้าเราเป็น หนึ่งร้อย เดซิเบล หนึ่งร้อย ย้าย สิบ มาหารครับ ฝั่งขวาเหลือแค่ล็อก I ส่วน สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง อ่ะทีนี้ตัดกันนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยตัดกันเหลือแค่ สิบ ครับ ฝั่งขวาล็อก I ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง ทีนี้อะไรที่เราจะทำให้เราหา I ได้ นั่นหมายความว่าเราต้อง take log เข้าไปฝั่งซ้ายมือ คือ take log เข้าไปฝั่งนี้ log อะไรได้เท่ากับ สิบ ครับ คำตอบคือ log สิบ ยกกำลัง สิบ ครับผม เลขสิบนะครับ ไม่ใช่เลขหก เลขสิบ ดังนั้นแล้วฝั่งนี้ก็ log i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นั่นหมายความว่า ค่าในล็อกจะต้องมีค่าเท่ากัน นะครับค่าในล็อกจะต้องมีค่าเท่ากันทีนี้ประเด็นก็คือ กระดาษคุณครูไม่พอนะขออนุญาตเพิ่มก่อนนิดนึง นะเพิ่มเพิ่มสักครู่ฮะ เอาแบบแนวตั้งดีกว่าโอเค อ่ะขอเพิ่มกระดาษนิดนึง สมมติว่าเราจะหาค่า i ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาค่าข้างในของล็อกให้มาเท่ากัน นั้นค่าข้างในล็อกก็สิบยกกำลังสิบเท่ากับ i ส่วนด้วยสิบยกกำลังลบสิบสองครับ ดังนั้น i เฉยๆฮะ i เฉยๆไม่ได้หมายความว่าเจ็บคอนะ i เฉยๆ คือย้ายครับย้ายสิบยกกำลังลบสองไปคูณกับ ไปคูณกับ สิบยกกำลังสิบ สิบยกกำลังสิบคูณเลขสิบเลขสิบสิบยกกำลังลบสิบสองคำตอบคือสิบยกกำลังลบสองครับผมนี่คือค่า i ที่มีค่าเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ นะข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหน่อย นะครับ i วัตต์นะเป็นวัตต์ i ทีนี้ได้ค่า i แล้วเรามาทำไงเรามาแทนหา p ครับผม เรามาแทนหาค่า p กัน ก็คือค่ากำลัง p เท่ากับ i เราคือสิบยกกำลังลบสองครับคูณด้วยสี่ คูณด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณด้วยสิบกำลังสอง นะครับก็คือรัศมีเรานี่แหละสี่กำลังสองก็คือร้อยหนึ่งครับ หนึ่งร้อยครับผม ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันสามารถคูณอยู่กับสิบยกกำลังลบสองได้ หนึ่งร้อยคือสิบยกกำลังสองอันนี้คือสิบยกกำลังลบสอง ตัดกันทิ้งได้ครับเหลือสิบยกกำลังศูนย์นั่นคือหนึ่งเราสามารถตัดตัดออกได้เลยปั๊บปั๊บ ดังนั้นเหลือแค่สี่คูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดคือ สามจุดหนึ่งสี่ ครับเพื่อความรวดเร็วสี่คูณสามประมาณสิบสองครับ สิบสองต้นต้นคือข้อไหนครับ นี่ครับ ข้อสอง แสดงว่ากำลังเสียงเท่ากับ สิบสองจุดหก หน่วยเป็นอะไรครับวัตต์หน่วยเป็นวัตต์นะครับภาษาไทยเขียนอย่างนี้ภาษาอังกฤษแทนด้วยตัวแปรสั้นๆคือตัว W ฮะ โอเคนี่คือข้อสามสิบแปดนะครับไปดูสามสิบเก้าครับผม ข้อสามสิบเก้าแหล่งกำเนิดเสียงมีระดับเสียงเก้าสิบเดซิเบลใช่ไหมครับผ่านหน้าต่างซึ่งมีพื้นที่เท่านี้ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรจงหาว่ากำลังเสียง ของแหล่งกำเนิดมีค่ากี่วัตต์ถามตัวเดิมเลย กำลังเสียง นะ กำลังเสียงมีค่ากี่วัตต์ประเด็นก็คือข้อนี้เราวาดรูปหน้าต่างครับผม หน้าต่างเป็นหน้าตายังไง หน้าต่างเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรเขาให้มาแล้วนะครับพื้นที่นี่คือตัว A ตัว A นะ ระดับเสียงบีต้ามีค่าเท่ากับเก้าสิบเดซิเบลนะฮะเดซิเบล หา P เท่ากับเท่าไหร่ ประเด็นคือสมการเดิมเลย P เรามีค่าเท่ากับ I คูณ A หรือ เอ ไอ ก็ได้ครับจะได้จำง่ายโอเคนะครับ ไอ เอ หรือ เอ ไอ ก็ได้ A เรารู้แล้วขาดแค่ I ดังนั้นกลับไปที่ต้นตำรับเดิมเราต้นตำรับ เหมือนก๋วยจั๊บเลยต้นตำรับ ต้นตำรับกลับไปที่สมการเดิมเรา หา I จากสมการเดิมเลย บีตาเท่ากับสิบ log I ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสองวงเล็บ เก้าสิบหารสิบเท่ากับ log i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสอง ตัดกันปุ๊บเหลือเก้าครับ เท่ากับ log i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสอง ไปยังไงต่อ อันนี้เป็นใครเอาออกไปได้ไหมนะครับ ไม่ได้ <laughs> เทคล็อกเข้าล็อกเข้าฝั่งซ้ายเป็น log สิบยกกำลังเก้าเท่ากับ log i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสองนี่เขียนทับไปเลยนะครับเกะกะมาก กูจะลบท่าไหนดีวะลบท่านี้ดีกว่า ทีนี้หมายความว่าถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับหมายว่าค่าในล็อกเท่ากันครับสิบยกกำลังเก้าเท่ากับ i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสอง ดังนั้น i มีค่าเท่ากับโอ้ตัวเล็กมากข้างล่างมองเห็นไหมครับ ลบสิบสองบวกเก้าครับสิบยกกำลังลบอะไรลบสามวัตต์ต่อตารางเมตร เอาสิบยกกำลังลบสามมาแทนครับ p เท่ากับ เอามาแทนฝั่งนี้นะโอ้โหคูลากนี้นะครับผม p เท่ากับ i คือสิบยกกำลังลบสามคูณกับพื้นที่คือ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นคำตอบคือ หนึ่งจุด ห้า คูณสิบยกกำลังลบสามหน่วยเป็นอะไรเป็นวัตต์นะครับผมมี i กับวัตต์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนครับข้อสี่เห็นไหมครับง่ายมากๆทีนี้ข้อสี่สิบครับ อ่ะโอ้ข้อสี่สิบนี่เป็นยุงครับ ยุง หนึ่งพัน ตัว ข้อสี่สิบมันจะยาวไปหรือเปล่าวะ อ่า <laughs> ยุงตัวหนึ่ง ยุงตัวหนึ่งครับบินผ่านมาที่ประตูห้อง ซึ่งห่างจากนายกแค่ยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรนี่เป็นรัศมีนะครับยี่สิบเมตร เพราะว่าทำให้ระดับเสียงดังมาถึงหูนายกมีขนาด ยี่สิบเดซิเบลครับผม ถ้านี่คือยุงยุงหนึ่งตัวนะ อ่ายุงหนึ่งตัวถ้ายุงกี่ตัวแสนตัว หนึ่งแสน ตัว ความดังมาถึงหูในกอเท่าไหร่บางคนบอกว่าหนึ่งแสนคูณยี่สิบเลยครับผมเป็นเท่าไหร่วะ <laughs> สองล้านสองล้านเดซิเบลไม่ใช่นะมันต้องไปคิดก่อนว่าหนึ่งตัวเนี่ยความเข้มเท่านี้นะถ้าหนึ่งแสนตัวก็คูณหนึ่งแสนเท่าของค่าความเข้มเข้าไปเลย นะครับอืม โอเคมาดูหาความเข้มกันก่อนจากจากหนึ่งตัวก่อนว่ามันเท่าไหร่นะครับหาความเข้มหนึ่งตัวก่อนเอ๊หนึ่งตัว เข้มหนึ่งตัว ความเข้ม เสียง หนึ่งตัว อ่ะความเข้มเสียงหนึ่งตัว หา I ครับจากบีต้าเนี่ยบีต้าเท่ากับ สิบ log I ส่วน I ศูนย์ บีต้าคือยี่สิบย้ายสิบมาหารครับฝั่งขวาเหลือแค่ log I ส่วนด้วยอะไรสิบยกกำลังลบสิบสองครับเราจะเร็วขึ้นนะขั้นตอนนี้เพราะมันซ้ำๆเดิมๆเหมือนกันทุกอันเลย ทีนี้ตัดกันปุ๊บเหลือแค่สองครับนั่นหมายถึงว่า ถ้าเหลือสอง เรา take log เข้าไปเลย log สิบยกกำลังอะไรเลยครับสองเลยเห็นไหมง่ายดีฝั่งนี้ก็ log i ส่วนด้วยสิบยกกำลังลบ สิบสองครับผม ดังนั้นค่าใน log เท่ากันครับ i เลยมีค่าเท่ากับ สิบยกกำลังสองคูณด้วยสิบยกกำลังลบสิบสองเจอกัน i มีค่าเท่ากับสิบยกกำลังลบสิบ วัตต์ต่ออะไรครับ ตารางเมตร นี่เราได้แล้ว เราคุยเขียนหางไป นี่คือ I ของยุงหนึ่งตัวถ้าแสนตัวคูณแสนเข้าไปเลยครับ โอ้แสนตัวจะบอกนะครับไม่ได้ยินหรอกครับตายก่อน ใครคิดโจทย์ไม่รู้นะครับแสนตัวแสนตัวเขียนไปเลยแสนตัวเท่ากับสิบยกกำลังแสนหนึ่งเลขศูนย์ห้าตัวยกกำลังห้าครับคูณด้วยสิบยกกำลังลบสิบ วัตต์ต่อตารางเมตรนะเราได้ I มาแล้วเราไปหาเดซิเบลต่อครับ หาเดซิเบลต่อ บีตาเท่ากับสิบ log i คือนี่แหละครับสิบเอามาจากข้อนี้เลยเพราะว่าอันนี้คิดแสนตัวแล้ว สิบยกกำลังห้าลบสิบยกกำลังสิบ อ่ะได้เท่าไหร่ครับได้สิบยกกำลังลบห้า หารด้วยค่า i ศูนย์ครับคือสิบยกกำลังลบสิบสองโอเค เจอกันปั๊บสิบยกกำลัง log พูดผิดสิบ log log อะไร สิบยกกำลังลบห้าบวกสิบสองได้สิบยกกำลังเจ็ดครับเลขเจ็ดคูณเลขเจ็ด เจ็ดไปคูณสิบข้างหน้าได้เจ็ดสิบ log สิบได้หนึ่งครับคำตอบคือเจ็ดสิบเดซิเบลใช่ไหมครับเราจะไปคูณแสนหนึ่งไม่ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งด้วยสำหรับนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้าต้องกดนะครับผมโรงเรียนอื่นก็ให้กดด้วย สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ